ผมจะมาทำภารกิจสุดเด็ดก็คือทำเหมือนกันน้ำมาหมกแล้วก็จะให้ไอ้พวกเนี้ยดาวรถให้จนถึงหน้าตรงนั้นเลยทุกคน
ครับน้ำมันมวย
ไปเริ่ม
เหรอ
ชอบเหรอ วันนี้นะครับรถมันก็เคลื่อนที่แล้วนะครับทุกคน เราจะ เราจะไปให้มันถึงข้างหน้าเลยนะครับทุกคน เฮ้ยรถเสือรถ เฮ้ย โอ้โหตอนนี้นะครับเราก็จะ ทำภารกิจเออสาเรภารกิจ นะต้องต้องสลับกันดาวรถ ไปไปค่อยๆดันเดี๋ยวมันจะรอด ทุกคนมีเรื่องจะสอบถาม ก็ถิน ดาวดาวขึ้นเขาได้ไหม เคยดาวคุณผู้ชมเราก็ถือจุดชมวิวหมู่บ้านห้วยตาสาแล้วนะครับทุกคนดูบรรยากาศในช่วงวัน ฤดูฝนกันว่ามันเป็นยังไง บรรยากาศดีสุดๆเลยทุกคน
แต่ดีดีครับดีมากเลยครับ ได้
ทุกคน
ลูกพี่ ลูกพี่เหรอ แล้วลูกพี่แหละ
เอาดูพี่เถอะ
ครับโอ้ยครับไปขวาไปขวาครับได้แรงมานี่นะครับ ได้แรงอีกครับได้แรงครับได้แรงอีกครับ
มันไม่ค่อยนานมาทำมาหมดแล้วน่ะ
ได้แรงอีกครับผมไม่ควรแล้วครับ ได้แรงอีก
และเอ
เนี่ยครับน้ำมันหมดนะครับ
ครับโอ้ขึ้นไม่ได้แล้วครับน้ำมันหมดแล้วครับ
โอ้ย
นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้โอ้ยเลยนะครับ สองทีนะครับดันไม่ขึ้นแล้วนะครับ
นี่ครับ ครับขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ขึ้นแล้วนะครับ
ครับดาวแรงมากเลยนะครับ
โอ้โห วันนี้ดาวแรงมากเลยนะครับ นะครับ
ไอตัวคนข้างหน้าก็ไม่พาอะไรเลยเหมือนกันนะครับ
ดูพี่อ๋อ
ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมเจอกันในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ในช่องซีของเราด้วยนะครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ